นะคะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ สุโขทัย Historical Park นะคะ ตรงนี้เราจะไปไหว้พ่อขุนกันนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็เดินกันอยู่ตรงนู้นค่ะ สามีก็เดิน ตอนนี้พี่พิมพ์ก็มาอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ เรากำลังจะเดินไปดูนะคะ ไม่ใช่ค่ะ จะเดินไปกราบสักการะท่านพ่อขุนนะคะ บรรยากาศโดยรอบค่ะ สวยงาม โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนยกับโอกำลัง เพิ่งไหว้เสร็จนะคะ อันนี้ก็นะคะ ก็เป็นบริการ เอ่อ บริเวณโดยรอบนะคะ สวยงามค่ะ ตรงนู้นไกลๆนู่นก็จะสวยงามนะคะ แต่พี่พิมพ์ร้อนมากเลยค่ะ ขาจะไหม้แล้วตอนนี้ ค่ะ ทุกคนคงเคยมากันนะคะ พี่พิมพ์ก็เคยมาแล้วค่ะ ศาลหลักเมืองนะคะ ศาลหลักเมืองโบราณนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะแพนกล้องกลับมานะคะ เห็นไหมคะ ต้องมือพระเจดีย์ พุทธรูป ก็เป็นความสวยงามของที่นี่นะคะ อ่าฮะ ตรงนี้จะเป็นที่เป็นแบบไว้ใช้แสดงแสงสีเสียงนะคะ Light and Sound นะคะ ช่วงงานลอยกระทงค่ะ สวยงามมากค่ะ